สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวพบกับช่องใจยะ channel อีกคือเก่านะครับมื้อนี้ วันนี้ครับเป็นวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ วันส่งท้ายปีเก่านะครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ วันนี้ครับผมมีหยังหลายครับวันนี้ เดี๋ยวมาชมเบิ่งงัวกันนะครับ นี่กองฟ้างนะครับ ได้ประมาณเจ็ดร้อย เออเออโมแมนครับ ประมาณ ห้าร้อยนิดๆนะครับ ตัวนี้กองฟาง เอาไปกิน นา ฝนนะครับ ตัวนี้นาแรง งัวเอามาไว้ทงไห้ทงหน้านะครับงัว ยังมาแรงแล้วนะครับ ของงัวก็สกปรกขนาดนะครับ ในขั้นใด เอ่อ เก็บขี้ออกนะครับ นี่ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณของนี้เหลือสี่ตัว หมื่นเลยนะครับพี่น้อง แม่นี้นะครับทองเนาะ คลอดวันที่สิบหกนะครับ ตัวนี้ ลงทองเพิ่นนะครับ ใหญ่ขนาดนะครับ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นกองโตนะครับ ตัวนี้ ย่อ แม่ท้อง ชาโลเล่นะครับ นี่ลูกเพิ่นนะครับ ตัวนี้ ใหญ่ขนาดครับ เดิน ไปมาลำบากนะครับ ถ้าเบิ่งวันที่สิบหก มกรานี่นะครับสิบกว่ามือ เพิ่นก็น่าจะได้เห็น อืม อืม ตัวนี้อีกแม่หนึงครับลูกของแม่ทองมหันละครับ อันนี้ลูกชายเพิ่นนะครับ ตัวนี้ลูกใหญ่แล้วนะครับ ยัง ทันได้เป็นสัตว์นะครับ แม่นี้แค่ได้เป็นสัตว์ ผมก็เลย จะต้องใช้ ตัวช่วยในการกลับสัตว์นะครับ ตัวนี้ ก็คือน่าจะหลังปีใหม่ ผมว่าจะเฮ็ดโปรแกรมCIDRให้เพิ่นนะครับ ตัวนี้ เพราะว่ามันคงสีนานเลยนะครับ ลูกก็ใหญ่เลย ลูกตอนคลอดก็บ่ใหญ่นะครับ ลูกก็สมบูรณ์ดี แม่ก็สมบูรณ์ดีอยู่นะครับ เดี๋ยว น่าจะ วันอาทิตย์ หรือว่า เอ่อ วันจันทร์หน้านะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายพยาธิ ฉีดยาบำรุง แล้วก็จะล้างมดลูกให้เพื่อนไว้นะครับ พอต้องเตรียมแม่พันธุ์ก่อนประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์ เพื่อว่าจะให้ เพิ่น <coughs> อุดมสมบูรณ์ แล้วก็ จัดโปรแกรมCIDRให้เพิ่นนะครับ ซึ่งของกำลังสั่งมาได้นะครับ จังใดก็ ฝากติดตาม การ ใส่โปรแกรมCIDR นี่เด้อครับ ของว่าบ้านๆนี่นะครับ นี่นะครับแม่นี่ ทองใหญ่ขนาดแม่นี่ พอเฒ่าจนว่าถามว่ามันคือน่านคอดแถวว่าซะ <laughs> ตอนนี้เกิดจากการผสมเทียมของผมเองนะครับตอนนี้ ผสมวันที่สิบสาม เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ กำหนดคลอดเพิ่นน่าจะวันที่สิบหก มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ บวกลบสิบเนาะครับเนาะ สำหรับท่านใดนะครับ สนใจที่จะ เอางัว มาทำทองแล้วก็ฝากทองไว้กับผม ผมยินดีนะครับ บริการเต็มที่ มีพ่อพันธุ์ให้เลือก มากมายนะครับ กว่าสามสิบตัว ราคา เป็นกันเองที่เกษตรกรเข้าถึงได้นะครับ พร้อมกับคำแนะนำดีๆ ในการเลี้ยงและก็การ เลือกใส่พ่อพันธุ์ ที่พ่อแม่พี่น้องถูกใจนะครับ หรือว่าถ้าพ่อแม่พี่น้อง บ่มัก พ่อพันธุ์ที่ผมมีอยู่นะครับ สามารถสั่งจองให้ผมจัดหาให้ได้ ในราคา ที่ เกษตรกรเข้าถึง นะครับ รวมทั้งยังท่านใด มีถังน้ำเชื้อนะครับก็ รับฝาก น้ำเชื้อให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ไปใส่ผสม ในของงัวเจ้าของเองนะครับเพื่อตามแนวทางเจ้าของเอง บ่มีผิดมีถูกนะครับ จังไดก็ฝาก พี่ฝากน้องนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับเนาะก็โทรที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม แปด ศูนย์นะครับ ส่วนการเฮ็ดโปรแกรมCIDRนะครับเนาะ ก็จะถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับ เพราะมันนานแล้วนะครับผมต้องการงัวปีละลูกบ่แม่นเลี้ยงงัว บ่ได้ลูกนะครับ จังไดก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ